สวัสดีจ้า พี่น้องปองป่ายเบิดสุคู่สุคนมาค่ะมื้อนี้มากินตำหมึกสายน้ำยายน้อยจ้ะ จักสิแซ่บบ่แซ่บก็บ่ฮู้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวมาลองเบิ่งมามา มีทั้งเป็นตูค่ะเป็นตูแด่แล้วก็เป็นนวดเพิ่นแด่ค่ะตำรวมกันนี่ค่ะ นวดเพิ่น อืม ครับค่ะ อืม ตำปลาร้านัวนัว อื้อหือ อื้อหือ อืม หอยดอง อื้อหือ แซ่บแซ่บ อืม ผักน้อยซื้อมาไว้ตุน ซ้ำ น้ำปลาร้านัวนัว อืม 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 ผักซื้อมาไว้ซ้ำเบิดเลย เผ็ด มีโตน้ำมีนวดน้ำค่ะ อืม อืมน้ำตาเล็ดละเผ็ด อืม เผ็ดเผ็ด อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อืมตาเล็ดละ
ได้ถามไอ้น้ำให้หรือยัง
อืมน้าสาวอัดคลิปอยู่จะเสียงดัง ถ่ายคลิปอยู่แป๊บหนึ่ง หลานชายเพิ่นมาถาม หลานชายเพิ่นมาถามหาของอยู่หลังบ้าน ว้ายน้ำตาเล็ดเลยพี่น้องเอ้ย เผ็ดแห้ง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อย่างน้อยก็ลืมเอากระดาษทิชชู่มา อืม อืม ตายตายตาย มาต่อกันค่ะพี่น้องป้องไปเอ้ยบ่ไหว เดี๋ยวน้อยจนได้หยุดคลิป จนได้หยุดคลิปอัน หาน้ำกิน เผ็ดแห้ง ปาดตัว ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ตาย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  ขอซื้อดิเด้อเผ็ดแห้งอะไรเด้อ อืม <laughs> อืม แซ่บแซ่บ อืมมึงตาแดงเลย เผ็ดแฮง อือหือ อืม ไหลตะลุดตะลุดอยู่ <laughs> อืม อืม หอยดอง อืม อื้อหือ อืมคลิปนี้ก็สิพอแค่นี้เด้อพี่น้องปองไปก็เพชร ไม่ไหวละ ไม่ไหวแล้วค่ะเพชรเพชรแห้ง อืมบักพริกสุดยอดเลย อืม อืม อ่า บักหน้าใหญ่น้อยอยู่เนี่ย คลิปนี้ก็จะพอแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีจ้า เอฟ ซี เบิร์ดสุคู่สุคนพี่น้องโป้งไป บ่ไหวแล้วอย่าน้อยให้แล้วน้ำตาไหลแล้ว <laughs> บ๊ายบาย บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วกินน้ำก่อน